สงครามคือเกมของคนเป็น แต่คนตายคือผู้แพ้ตัวจริง 86 เป็นเรื่องราวที่เล่าถึงสงครามการสูญเสียและการดำรงอยู่ในโลกที่ปฏิเสธตัวตนของ 86 ความขัดแย้งในเรื่องนี้ครับมันอาจจะไม่ใช่แค่สงครามในทางด้านของกายภาพ แต่ว่ามันอาจจะหมายถึงสงครามในทางด้านของแนวคิด แต่จริงๆเกือบทุกสงครามมันก็เกิดจากแนวคิดอยู่แล้วป่าวะ เรื่องราวนี้มันอาจจะเชื่อมโยงหรือว่ามีการแฝงไปในปรัชญาในหลายๆแนวคิดมากๆนะครับจนผมคิดว่าถ้าเกิดว่าผมมานั่งศึกษาเนี่ยผมว่าผมพูดไม่รู้เรื่องแน่ๆ ข้อมูลแล้วก็รายละเอียดต่างๆในเรื่องนี้มันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมอาจจะลองเชื่อมโยงกับแนวคิดของนิเชอร์ที่ว่าคนเป็นเนี่ยมักจะใช้คนตายเป็นเครื่องมือเสมอ ยกตัวอย่างจากในเรื่อง 86 ที่เห็นง่ายๆเลยนะครับ อย่างเช่นในเรื่องที่สาธารณรัฐซานแมกโนเลียที่ใช้กองกำลัง 86 ในการทำสงครามแทนตัวพวกเขาครับ ทั้งที่พวกเขาถูกมองว่าไร้ตัวตนแล้วก็ไม่มีคุณค่าในความเป็นมนุษย์อยู่เลยครับ หรืออย่างหุ่นรบ Legion นี่ครับที่อาจจะสะท้อนว่าคนตายยังสามารถถูกใช้ประโยชน์ได้หลังจากตายไปแล้ว หรือที่เรียกกันว่าแกะดำในเรื่องนะครับ แต่แนวคิดที่ผมคิดว่ามันโดดเด่นแล้วก็ชัดเจนมากที่สุด น่าจะเป็นแนวคิดในเรื่องของ nihilism นะครับ ที่จริงผมควรจะออกเสียงว่า nihilism ผมเพิ่งมารู้ที่หลังว่าจริงๆแล้วหลายคนเขาออกเสียงว่า nihilism แต่ว่าผม nihilism ไปแล้วอะตอนถ่ายนึกออกปะมันก็เลยต้องเป็น nihilism ทั้งคลิปเลยนะครับ แม่งน่าเกลียดว่ะ เมื่อคนที่อยู่ในจุดที่ไม่เข้าใจความหมายในชีวิตของตัวเองอีกแล้วเนี่ยซึ่งมันเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นมาจากการที่เขามีชีวิตอยู่ท่ามกลางความตายท่ามกลางสงครามและการต่อสู้เนี่ยเขาเห็นมันอยู่ทุกวันครับความตายจะเกิดขึ้นกับเขาเมื่อไหร่ก็ได้ไปจนถึงกระทั่งว่าเขาจะต้องมีหน้าที่ในการพรากชีวิตของพวกพ้องร่วมรบตัวเองเพื่อไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยนำสมองหรือว่านำเพื่อนร่วมรบของเขาเนี่ยไปใช้งานได้หลังจากที่พวกเขาตายไปแล้ว ตัวละครที่ผมคิดว่ามีความเชื่อมโยงกับ nihilism มากที่สุดก็ต้องเป็นชินเอโนเซนหรือว่า The Undertaker เนี่ยแหละครับซึ่งเป็นตัวละครที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับความตายมาโดยตลอด แล้วก็มีการตั้งคำถามถึงคุณค่าของชีวิตครับแต่เดี๋ยวผมต้องอธิบายเรื่องแนวคิดแบบ nihilism คร่าวๆก่อนนะครับ nihilism เป็นแนวคิดของนิเชอร์เนี่ยแหละครับที่อธิบายว่าเป็นคนที่มองว่าชีวิตเนี่ยไม่มีคุณค่าหรือไม่มีความหมายใดๆให้ดำรงอยู่ ซึ่งแนวคิดแบบนี้มันก็จะแบ่งได้อีกหลายประเภทมากๆนะครับ แต่ว่าผมจะยกตัวอย่างมา 3 ประเภทก็คือในแบบแรกจะเป็น moral nihilism นะครับที่ปฏิเสธแนวคิดหรือจริยธรรมที่เป็นสากล หรืออย่าง political nihilism เป็นแนวคิดที่ปฏิเสธระบบและโครงสร้างของสังคมครับหมายความว่าพวกเขาไม่เลือกที่จะเชื่อในระบบของสังคมที่มนุษย์เนี่ยสร้างขึ้นมาว่ามันมีความดีความชั่วอะไรอย่างนี้ existential nihilism ที่ปฏิเสธว่าชีวิตของเรานั้นมีคุณค่าแล้วก็มีความหมาย ซึ่งในกรณีของชินเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเข้าเขากับ existential nihilism มากที่สุดนะครับ
失礼しました。
ชินเอ โนเซนです。
แนวคิดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่เชื่อว่าชีวิตเนี่ยไม่มีความหมายแล้วมนุษย์จะต้องเผชิญกับความจริงอันโหดร้ายนี้ด้วยตัวเอง โดยที่ผมคิดว่า 3 อย่างนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่เชื่อมโยงชินเนี่ยเข้ากับแนวคิดแบบ nihilism ได้ในตอนแรกของเนื้อเรื่อง การเติบโตมาท่ามกลางความตายเท่ากับการสูญเสียคุณค่าของชีวิต ชินเอโนเซนเติบโตมาในสนามรบและเขาแทบจะต้องเผชิญอยู่กับความตายแทบจะตลอดเวลา เขามีหน้าที่ที่จะต้องกำจัด Legion ซึ่งมันก็คือจิตสำนึกของเพื่อนร่วมรบของเขาที่ตายไปแล้ว นั่นหมายความว่าเขาจะต้องทำการฆ่าพวกพ้องของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับ มันเกิดขึ้นจากการแบ่งชนชั้นทั้ง 85 เขตปกครองนะครับ โดยที่เขตที่ 86 เนี่ย มันเป็นชนชั้นที่ถูกแบ่งออกมา เพียงเพราะว่าพวกเขามีชาติพันธุ์ที่ต่างออกไป โดยในทีแรกชินเขาก็ยังพอมีเป้าหมายบ้างนั่นก็คือการสะสางเรื่องที่คาใจเอาไว้กับพี่ชายของเขาในอดีตนะครับ หรือที่ตอนนี้ก็คือกลายเป็นคนเลี้ยงแกะไปแล้ว หรือว่าเป็นหัวหน้าของพวก Legion นั่นเองแต่พอหลังจากที่เขาทำมันสำเร็จแล้วครับเขาแทบจะไม่เหลือเป้าหมายใดๆในชีวิตของเขาอีกเลย เพราะว่าในทีแรกเขายอมรับในเรื่องของความตายได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดประสงค์ที่พวกเขาเนี่ยถูกส่งไปที่หน่วย Spearhead ในการทำภารกิจปกป้องจุดยุทธศาสตร์สำคัญของทั้ง 85 เขตการปกครอง Spearhead เป็นหน่วยที่ต้องสู้กับ Legion แทบจะตลอดทุกวันในการป้องกันจุดนี้เอาไว้นะครับ
俺たちは全員ここで死ぬ。
แต่ในความเป็นจริงก็คือพวกเขาถูกส่งไปตายที่นั่นครับ เพราะว่าหลังจากที่พวกเขาทำภารกิจจนตายไปแล้วอ่ะ มันก็จะต้องมี 86 ทีมใหม่ถูกส่งเข้ามาอยู่ดี หมายความว่าจริงๆแล้วพวกเขาเป็นคนที่มีฝีมือค่อนข้างเยอะ แล้วก็ไม่ได้ตายในสงครามในทีแรก พวกเขาก็เลยถูกส่งไปรวมกันที่เขต 86 เพื่อต่อสู้จนกว่าพวกเขาจะตายไปนั่นเอง พวกเขาเข้าใจในจุดนี้ดีครับ แต่ว่ายังไงพวกเขาก็อยากจะต่อสู้เพื่อปกป้องประเทศที่ตัวเองเกิดมา ตัวชินและเพื่อนร่วมรบคนอื่นเนี่ยเหลือเพียงแค่การต่อสู้ครับ การต่อสู้ที่จะไม่ทำให้เขากลายเป็นคนแบบเดียวกับที่ส่งพวกเขาไปที่นั่น ทำให้เขามองว่าการมีชีวิตอยู่เนี่ยเป็นเพียงแค่หน้าที่มากกว่าที่มันจะมีคุณค่าหรือความหมายใดๆ การที่เขาต้องใกล้ชิดแล้วก็เผชิญความตายอยู่ทุกๆวันเนี่ยครับ มันอาจจะไม่เหลือพื้นที่ว่างมากพอทำให้พวกเขามาตระหนักถึงว่าความหมายหรือว่าจุดหมายของชีวิตของเขาอ่ะมันคืออะไร จนกระทั่งเขาเริ่มสูญเสียศรัทธาในความหมายของชีวิตมากขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็ทำให้เขากลายเป็นคนที่ไม่สนใจแล้วก็ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้มีความหมายอะไรอีกแล้ว มีเพียงจุดหมายสั้นๆของตัวชินที่ว่าจะต้องเคลียร์ใจกับพี่ชายที่อยู่ฝั่งของ Legion ไปแล้วในตอนนี้ ยกตัวอย่างจากฉากที่ชินเนี่ยจะต้องทำการเรียกว่า Mercy Kill ให้กับเพื่อนร่วมรบที่ถูก Legion เนี่ยบางทีอาจจะยึดสมองไปได้หรือว่ายึดร่างกายไปได้เนี่ยเขาก็ต้องเป็นคนทำหน้าที่ตรงนี้มันเปรียบเสมือนการที่เขาจะต้องฆ่าเพื่อนร่วมรบของเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงว่าชีวิตของพวกเขาไม่มีคุณค่าพอที่จะให้จบลงอย่างสมศักดิ์ศรีใดๆเลย เพราะว่าที่เขต 86 เขาไม่ให้ฝังศพครับ เพราะงั้นสิ่งที่ชินทำได้คือการทำลายสมองของเพื่อนร่วมรบที่แพ้ในปฏิบัติการครั้งนั้นๆเนี่ยเพื่อไม่ให้ Legion เนี่ยเอาสมองหรือว่าเอาร่างกายนั้นไปใช้ประโยชน์ได้อีก ผมต้องบอกก่อนว่าทาง Legion เนี่ยมันค่อนข้างฉลาดมากก็คือมันเอาสมองของคนขับเนี่ยไปเรียนรู้แล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งมากขึ้น ยิ่งมันได้สมองของคนที่มีฝีมือมากยิ่งขึ้นเนี่ยมันก็จะยิ่งเก่งขึ้นครับ
俺もだよ。
兄さん。
ถ้าเรายังมีชีวิตอยู่ได้แล้วมันมีค่าอะไรล่ะครับ แม้ว่าชินจะรอดมาได้ในหลาย ๆ ครั้งจากฝีมือของเขาที่สูงมากๆเลยเนี่ยแต่ว่าชินก็ไม่ได้เห็นคุณค่าอะไรในชีวิตของเขาเลยครับแม้แต่ในตอนที่ตัวเขาและเพื่อนร่วมรบที่เหลือหลุดพ้นจากเขตสงครามเข้าสู่จักรวรรดิเฟเดริเซียได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังรู้สึกว่าจริง ๆ เขาควรจะตายไปตั้งนานได้แล้วนะ ซึ่งตรงนี้มันอาจจะสอดคล้องกับแนวคิดของ existential nihilism ที่บอกว่าจริง ๆ แล้วชีวิตมันไม่มีความหมายอะไรเลยครับ เพราะว่าชีวิตเขาถูกนิยามด้วยคำว่าสงครามและการต่อสู้มาโดยตลอด ถ้าชีวิตนี้ไม่มีความหมาย งั้นความตายก็ไม่มีความหมายเหมือนกัน อีกหนึ่งในจุดเปลี่ยนของชินก็คือการที่เขาคิดว่าความตายของคนรอบตัวเขามันไม่มีความหมายอะไรเลยครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปครับว่าพวก Legion เนี่ยใช้สมองแล้วก็จิตสำนึกของคนตายเนี่ยเป็นเหมือนกับอาวุธ เพราะงั้นความตายที่มันควรจะเป็นการปลดปล่อยออกจากความทุกข์เนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าหลังจากที่พวกเขาตายไปแล้ว พวกเขายังถูกกลับเอามาใช้ในสงครามอีกอยู่ดี อย่างในตอนที่เขาต้องสู้กับ Legion ที่มีเสียงของพี่เขาอะครับในจุดนี้แหละครับมันอาจจะสะท้อนว่าแม้แต่การตายก็ไม่สามารถเป็นการพักผ่อนได้ แล้วก็ยังถูกใช้ประโยชน์ต่อไปเรื่อยๆในสงคราม เมื่อมาถึงจุดนี้นะครับการตระหนักว่าจะอยู่เพื่อสู้หรือว่าจะตายเพื่อเสียสละมันก็ไม่มีความหมายใดๆต่อไปแล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชินรู้สึกได้ว่าชีวิตของเขามีคุณค่ามาตั้งแต่แรกแล้วมีคุณค่ามาตั้งนานแล้วเนี่ยก็เป็นคำพูดของเลน่าครับที่บอกว่าก็ตัวชินเองนั่นแหละที่ต่อสู้จนรอดมาถึงตรงนี้ได้ และถึงแม้จะไม่ครบทุกคนนะครับเขาก็พาเพื่อนร่วมรบของเขามาได้ไกลถึงขนาดนี้ เขาสู้มาตลอดครับนั่นถึงทำให้เขายังอยู่ตรงนี้ ถึงจะไม่มีใครเคยบอก แต่นั่นก็คือความหมายของชีวิตเขาไม่ใช่เหรอควรจะภูมิใจกับตัวเองบ้างนะ นี่คือสิ่งที่เลน่าบอกกับชิน หรือบอกกับคนดูก็ไม่รู้นะ nihilism อาจจะหมายถึงคนที่ปฏิเสธในความหมายของชีวิตตัวเองอย่างสิ้นเชิงนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคนคนหนึงอาจจะต้องจมอยู่กับความสิ้นหวังตลอดไป เพราะในท้ายที่สุดแล้วชินจะพบกับความหมายที่ว่าเขายังคงเป็นผู้นำของเพื่อนๆเขา การเดินทางต่อไปของเขาเนี่ยมันสร้างความหมายให้กับคนรอบตัวเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่เคยคิดมาก่อนครับ แล้วมันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยจากที่ตอนแรกเขาคิดว่าชีวิตไม่มีความหมายเขาค่อยๆ เปลี่ยนแปลงตัวเองมากขึ้น จากคนที่คิดว่าชีวิตตัวเองไร้ค่าสู่การค้นหาความหมายในตัวตนของเขาเอง จากคนที่อยู่เพื่อฆ่ากลายเป็นคนที่อยากมีชีวิตต่อไป แนวคิด nihilism ไม่ได้บอกว่าชีวิตไม่มีความหมายแล้วจบแค่นั้นนะครับ แต่มันยังเปิดทางให้กับแนวคิดอื่นๆ อย่างเช่น existentialism หรือว่าอัตถิภาวะนิยมที่บอกว่ามนุษย์ต้องเป็นคนสร้างความหมายด้วยตัวเอง เขาไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อสงครามหรือการต่อสู้อีกต่อไปแล้ว แต่เขาสามารถค้นหาความหมายที่ชีวิตนี้เขาสามารถสร้างขึ้นได้ นั่นก็คือการเป็นผู้นำหรือว่าเป็นคนสำคัญหรือผู้ปกป้องให้กับคนรอบตัวเขาได้ สรุปก็คือชินเริ่มต้นจากการที่คิดว่าชีวิตเขาไม่มีความหมายอะไร เพราะว่าในโลกของเขาเนี่ยมันปฏิเสธตัวตนเขา และการที่อยู่ท่ามกลางสงครามและการสูญเสียครับ มันทำให้เขาเชื่อว่าไม่มีอะไรมีค่า ซึ่งแม้กระทั่งความตายเองก็อาจจะถูกใช้ประโยชน์ได้หลังจากที่ตายไปแล้ว แต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเขาจะก้าวข้ามแนวคิดแบบ nihilism แล้วก็พยายามค้นหาความหมายในชีวิตของตัวเองได้ ซีนที่เลน่าได้พบกับชินเป็นครั้งแรก แล้วก็ที่จะเปิดฝา Legion ขึ้นมาแล้วเจอกับเลน่าตรงนั้นที่เลน่าบอกกับชินว่าเออคุณสู้มาจนถึงตอนนี้แล้วนะ นั่นถึงทำให้คุณยังอยู่ตรงนี้ไง คุณควรจะภูมิใจกับมันบ้างนะ จริงๆประโยคนี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคนเขียนเนี่ยเขาได้คิดอะไรพวกนี้หรือเปล่า แต่ผมมีความรู้สึกว่าตรงนี้เนี่ยมัน relate จังเลย เพราะว่าในความเป็นจริงก็คืออาจจะไม่เคยมีใครบอกคุณหรอกว่า จริงๆแล้วคุณเก่งมากขนาดไหน เพราะว่าคุณสู้มาตลอด โดยที่ไม่มีใครเห็น แต่ว่าตัวคุณยังอยู่ตรงนี้ได้ คุณก็น่าจะภูมิใจในตัวเองบ้างอะไรเงี้ย ผมชอบ message ตรงนี้ แต่ผมไม่รู้ว่าเขาตั้งใจใส่มาแบบนั้นหรือเปล่านะ แต่ผมชอบ ผมว่าน่าจะประมาณนี้นะครับ 86